นี่ครับพรานพี่มาแล้วครับ ดูครับดูไซส์โอ้โห
ตอนบ่ายที่มาเห็นรอยลำตัวเท่าต้นหมากฮะ เท่าต้นหมากเนี่ย
โอ้ใหญ่ นี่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 เจอแล้วครับโอ้โห โดนแล้วครับไม่พลาด สวัสดีครับวันนี้ผมมาตามพรานพี่ครับ นี่ครับ เหยื่อที่เขาเปลี่ยน จะเป็นปลาดุกครับตัวเล็ก นี่ครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับ
มา ปักเบ็ดชะโด
เขาเปลี่ยนเหยื่อเมื่อสักครู่ครับ อืมปลาดุก นั่น เหยื่อลูกปลาดุกนะครับนู่น ดูหมายนะครับนี่ จะเจอกันครับ
ตอนบ่ายตอนบ่ายที่มาเห็นรอยลำตัวเท่าต้นหมากฮะ เท่าต้นหมากเนี่ย
โอ้ใหญ่จริงครับ ไปกันครับ ต้นป่าอีกแล้ววันนี้ นี่ครับ ดูนะครับลูกหมุน ตรงไซส์นี้ครับ สาย อันนี้สายธรรมดาหรือสายอะไรครับเนี่ย ที่ว่ามัดตาเบ็ดนะครับดูตาเบ็ดใหญ่มาก
สายสลิงฮะ
สายสลิงโห ตรงไซส์นี้ครับ
แล้ว ขนาดเบ็ด เบ็ดเลดขนาดนี้วันนี้ ง้างไปหนึ่งตา <laughs> ให้ง้างไปสองตาวันเนี้ย ตัวไม่อยู่ ก็เดี๋ยวดูถ้ายังไงก็ต้องเปลี่ยนตาเบ็ดใหม่ฮะ
ไปครับไปดู
ก็เลยชวน พาน้องเข้ามาดูมา survey พื้นที่ดู เผื่อเขาจะสนใจที่จะมาตี
ครับ ไปดูกันครับ ไปกันครับเดินตามไปเรื่อยๆนี่ ที่ผมมาวันนี้ผมจะมาดูหมายครับเผื่อจะไว้ตีครับวันหน้า เห็นพานพี่บอกว่า ปลาชะโดลอย
วันนี้กินเบ็ดไปสองหนแล้วแต่ไม่ติด
เห็นว่ามีลูกคอกด้วยใช่ไหมครับ
มีลูกคอก
อ๋อนี่ครับทีเด็ดเลย
วันนี้กินเบ็ดไปสองหนแต่ไม่อยู่
นู่นครับดูคัน เนิบๆครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ดูครับพื้นที่นี่ครับ นักสายที่ว่าชอบ ตีปลานี่ครับขนาดผมเองผมมาดูเซอร์เวย์ก่อนครับมาดูพื้นที่ โอกาสหน้าเจอกันแน่ งั้นให้พานพี่ปักเบ็ดก่อนนะครับ โอเคครับพรานพี่กำลังปักเบ็ด นี่ครับ ต้นลูกนมควายนะครับ
เอาไอ้ดู ไอ้ดู
นี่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 เจอแล้วครับโอ้โห โดนแล้วครับไม่พลาดเลยดูดูดู
โดนเลยครับ
นี่ โอ้โหดูหัวม่วงเลยดูครับ แหม ดูครับนี่นะฮะว่าผมคุย
ปักปั๊บ
นี่ครับอันนี้เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้นะครับคันนี้ อันนี้เมื่อกี้ผมเห็นไวๆแค่ว่านั่นครับ ดูดูมันกินดูครับนู่นน่ะเบ็ดสองตานะครับ
ยกเบ็ดก่อนยกเบ็ดก่อน
โอเคครับ
ยกเบ็ดครับ
นี่ครับพรานพี่มาแล้วครับ ดูครับดูไซส์โอ้โห บิ๊กบึ้มครับนี่โอ้โหผมเองยังตกใจเลยครับ โอ้ยนี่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 
ยอดครับ
นี่ โอ้โหเด็ดครับเด็ด นี่ดูครับดูใกล้ๆเลยนี่ตั้งแต่หางครับนี่ถ้านักสายแบบชะโดนี่ครับ หางเท่าฝ่ามือนะครับไล่ไปเลยครับ นี่ครับเหยื่อที่เราใช้นี่ปลาดุกตัวเล็กครับ เดี๋ยวดู
เห็นกันเห็นกันแบบจะๆเลยฮะ
นี่ดูด้านข้างโอ้ย
โอ้
โอเคครับดูไกลๆนะครับ นี่ครับยาวเป็นศอกดูครับ ดูเนื้อศอก อุ้ยยาวนะครับยาวกว่าศอกผมอีก อือหือนี่ครับ เพิ่งจะมาเปลี่ยนนะครับ วันนี้มาไม่ฟ้าวนะครับโอ้โหเด็ดจริงๆอือหือ โอเคครับ โอ้ผมยังตื่นเต้นอยู่เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันครับ นักสายตกปลาคงจะชอบ เด็ดมากนี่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 เดี๋ยวไป
ดู
โอ้ยอดเลย นี่ครับไซส์บิ๊กบึ้ม
ตั้งน้อยตั้งน้อย
นี่ครับ
จับสองมือปอกคอตั้งน้อยโชว์น้อย
เดี๋ยวครับ
โอ้โห
โอ้ยอดลื่นครับไอ้
อื้อหือ
ดูครับ
ยอด
อย่างนี้เลย ใหญ่จริงครับใหญ่ยาวกว่าศอกผมอีก
ขอคุยมันเลยขอคุย
นี่ครับดูคีบ
อืม
โอเคครับไม่เสียแรงครับที่ตามพานพี่ไปครับนี่ครับ
ไปดูหมาย
ไปดูหมายแล้วได้ช็อตว้าวมานี่ครับโอ้โหตัวเป็นๆได้สัมผัสแล้วครับ ครั้งแรกของผมเลยนี่ครับ ทีเด็ด โอเคครับ งั้น แค่นี้นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับผม